ในขณะที่โลกกำลังอยู่ท่ามกลางการแข่งขันด้านอำนาจทางภูมิรัฐศาสตร์และเทคโนโลยีทางทหารที่ทวีความเข้มข้นขึ้นทุกขณะ ข่าวล่าสุดที่สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งวงการคือการที่สหภาพยุโรปและสหราชอาณาจักรออกมาประกาศไม่ให้การรับรองเรือดำน้ำและเครื่องยนต์ CHD620 ที่ผลิตโดยจีนโดยการตัดสินใจครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การแสดงจุดยืนทางเทคนิคเท่านั้นแต่ยังถือเป็นสัญญาณทางการเมืองที่สะท้อนความตึงเครียดของโลกในยุคแบ่งขั้วอำนาจอย่างชัดเจน เครื่องยนต์ CHD620 ถูกพัฒนาโดยกลุ่มบริษัทอู่ต่อเรือของจีนโดยเฉพาะเพื่อใช้ในเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้ารุ่นใหม่ ไม่ว่าจะเป็น Type 039 หรือรุ่นส่งออกอย่าง S26T ซึ่งประเทศไทยก็ได้ทำสัญญาสั่งซื้อไว้ตั้งแต่ปี 2560 อย่างไรก็ตามความน่าเชื่อถือของเครื่องยนต์รุ่นนี้กลับกลายเป็นประเด็นถกเถียงอย่างกว้างขวาง ทั้งในเรื่องของประสิทธิภาพอายุการใช้งานความปลอดภัยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการไม่มีการรับรองจากองค์กรมาตรฐานระหว่างประเทศเช่น Germanischer Lloyd หรือหน่วยงานเทคนิคด้านการเดินเรือของยุโรปที่ถือเป็นตัวชี้วัดสำคัญในอุตสาหกรรมเรือดำน้ำทั่วโลก การที่ยุโรปและอังกฤษประกาศไม่รับรองทั้งเรือและเครื่องยนต์จากจีนนั้น จึงไม่ใช่เรื่องเล็กเพราะมันหมายถึงการไม่ไว้วางใจในกระบวนการออกแบบ การผลิตและการทดสอบของอุตสาหกรรมทหารจีน และยังแสดงให้เห็นว่ามาตรฐานของจีนยังไม่สามารถทัดเทียมกับประเทศตะวันตกในสายตาของกลุ่มประเทศมหาอำนาจ แม้ว่าจีนจะพยายามพัฒนาเทคโนโลยีของตนให้เป็นอิสระจากการควบคุมของต่างชาติ และลดการพึ่งพาชิ้นส่วนจากยุโรป แต่ดูเหมือนว่ากระบวนการนี้ยังไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นในระดับนานาชาติได้ในตอนนี้ ผลกระทบของเหตุการณ์นี้ต่อประเทศไทยถือว่าไม่อาจมองข้ามได้เลย เพราะโครงการจัดหาเรือดำน้ำของกองทัพเรือไทย ซึ่งเดิมทีวางแผนจะใช้เครื่องยนต์จากเยอรมนี ต้องถูกเปลี่ยนแปลงเนื่องจากข้อจำกัดด้านการส่งออกอาวุธของเยอรมนีที่ไม่อนุญาตให้จีนใช้งานในโครงการส่งออก ทำให้ทางจีนเสนอใช้ CHD 620 แทนในเรือที่เตรียมจะส่งมอบให้ไทย ซึ่งจนถึงปัจจุบันก็ยังคงเป็นเพียงแค่ต้นแบบที่ไม่เคยถูกนำมาใช้งานจริงในเรือดำน้ำที่ประจำการใดๆทั้งสิ้นจึงเกิดคำถามตามมาว่าหากไทยรับเรือที่ติดตั้งเครื่องยนต์นี้มา จะกลายเป็นหนูทดลองหรือไม่และจะมีผลต่อประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจจริงอย่างไร นอกจากนี้การที่เครื่องยนต์ไม่ได้รับการรับรองจากหน่วยงานสากลยังอาจส่งผลต่อความสัมพันธ์ระยะยาวของไทยกับประเทศพันธมิตรในกลุ่ม NATO ที่อาจมองว่าไทยใช้เทคโนโลยีที่ไม่ผ่านมาตรฐานนำไปสู่ความไม่แน่นอนในการฝึกซ้อมร่วมหรือความร่วมมือทางทหารอื่นๆในอนาคตปัญหานี้อาจกลายเป็นประเด็นละเอียดอ่อนในเวทีการเมืองระหว่างประเทศและสร้างข้อจำกัดต่อบทบาทของไทยในแผนยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกที่กำลังเป็นจุดศูนย์กลางของโลก ทางด้านจีนเองแม้จะพยายามผลักดันเทคโนโลยีของตนออกสู่เวทีโลก และพยายามสร้างระบบมาตรฐานของตัวเอง โดยหวังจะหลุดพ้นจากการถูกครอบงำจากตะวันตก แต่การไม่ยอมรับจากยุโรปและอังกฤษก็ถือเป็นอุปสรรคที่หนักหนา เพราะในมุมของลูกค้าต่างประเทศ คำรับรองจากองค์กรกลางอย่างยุโรปยังคงมีน้ำหนักมากในการตัดสินใจลงทุนในเทคโนโลยีที่มีมูลค่ามหาศาลระดับนี้ สุดท้ายแล้วความเคลื่อนไหวของยุโรปและอังกฤษในครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่การปฏิเสธทางเทคนิคเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณทางยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนต่อจีน และต่อโลกว่ามาตรฐานความน่าเชื่อถือและระบบพันธมิตรยังคงเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาอาวุธยุทธภัณฑ์ในศตวรรษที่ 21 ประเทศต่างๆ โดยเฉพาะประเทศกำลังพัฒนาอย่างไทยจำเป็นต้องคิดอย่างรอบคอบว่าจะเลือกเส้นทางใดในสนามแข่งขันที่เต็มไปด้วยแรงกดดันทางภูมิรัฐศาสตร์เช่นนี้ เพราะทุกการตัดสินใจในวันนี้จะมีผลต่อความมั่นคงของชาติในวันข้างหน้าอย่างไม่อาจเลี่ยงได้